โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเพจพี่เอ็มนะครับผมวันนี้นะครับมันมีเว็บเปิดใหม่มาอีกแล้วครับน้องๆชื่อเว็บ Hellozone นะครับผมอันนี้พี่เอ็มก็ไม่รู้นะว่าเว็บเปิดได้กี่วันแล้วนะครับก็เพิ่งเห็นแล้วก็เลยมาทำคลิปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราสมัครสมาชิกกันไปก่อนนะครับผมนี่สมัครสมาชิกไปเลยครับผมเบอร์โทรนะครับที่ใช้เป็นเบอร์พี่นะครับผมรหัสผ่านก็ให้ตั้งแบบที่เขาแนะนำมาเลยนะครับผมแล้วก็สมัครสมาชิกไปเลยเรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเรียบร้อยนี่ครับผมอ่าหน้าเว็บก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม Hellozone โปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินและสุ่มเพชรคูณสองนะครับผมรายชื่อผู้โชคดีสิบรายการนะครับผมเอ้ามีคนได้ปักธงด้วยวิธีการเติมเกมนะครับนี่นะครับเติมผ่านซองของขวัญนะครับผม แล้วก็นี่นะครับเริ่มเล่นเกมนะครับนี่มีเพชรนะครับมีรหัสท่าปักธงมีหมวก F นะครับแล้วก็มีเพชร ห้าหมื่น นะครับแสนเพชรก็มีนะครับผมสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆนี่นะครับถ้าสุ่มได้ของรางวัลก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราไปดูเพจเขาดีกว่านะครับผมโอเคครับเราก็อยู่กับหน้าเพจของ Hellozone นะครับผมเว็บเปิดใหม่นะครับนี่คนติดตามแค่สิบคนเองนะครับผมเป็นเว็บเปิดใหม่จริงๆนะครับนี่นะครับโพสต์เมื่อยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับตอนนี้เว็บใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ จริงๆต้องพิมพ์ว่านะคะนะครับผมสำหรับที่เติมเงินกับแอดมินจะได้เครดิตคูณสองนะคะอ่ายินดีด้วยจ้าขอให้เฮงๆเอ้ามีคนสุ่มได้ท่าปักธงนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับก็มีน้องก็มาเมียนว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นอ่าก็เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับเว็บ Hellozone นะครับโอเคครับพี่เอ็มก็มาดูให้นะครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวนะครับไม่มีรีวิวนะครับผมอ่าไม่มีชุมชนด้วยนะครับก็เป็นเว็บที่เปิดใหม่นะครับผมถ้าใครสนใจก็พี่เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครหาไม่เจอหรือว่าไปค้นหาหรือกำลังมองหาเว็บใหม่ๆนะครับผมพี่เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านี้ครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。